สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ ตอนเช้าพาย่างออกมาสวนจ้ามาชมธรรมชาติของเห็ดที่สวยงามจ้า แต่ว่ามันกินบ่ได้เด้อจ้าสวยซื่อๆงามซื่อๆจูบก็บ่หอม กอดก็บ่อุ่นดอกจ้าอาเบิ่งแหน่จ้างามคักบ่งามคักหลายจ้าพี่น้อง อืมอยู่ข้างรั้วบ้านนี่ล่ะ อับงามหลายคักแน่งามอีหลีอีหลอ สวยแต่รูปนะคะ สวยแต่รูปจูบได้ก็ไม่หอมกอดได้ก็ไม่อุ่นนะคะเนาะงามหลายอีหลีจ้ะขายเห็ดละโงกเหลืองโหละโงกแดงจ้ะแต่ว่าดอกจูมมันจ้ะดอกจูม ดอกจูมงามคักบ่อ่ะดอกจูมได้แล้วยี่สิบกว่าดอกจ้ะสิบกว่าดอกอ่ะงามคักมื้อนี้พาย่างชมดอกไม้เห็ดสวยจ้ะดอกเห็ดที่สวยงามจ้ะงามอีหลีนะมันบูป่าบูดงขึ้นจ้ะงามงามคักค่ะสีสีแดงอมส้มนะจ๊ะนะแต่ว่าดอกน้อยๆมัน ดอกน้อยๆมันจ้ะกินบ่ได้เด้อจ้าเบิ่งอยู่ในอ่าสมุดแล้วนะคะเบิ่งอยู่ในอ่าอ่าอ่าดิกชันนารีบ่เพิ่นเอิ้นกินบ่ได้จ้ะกินบ่ได้กินบ่ได้จ้ะแต่ว่าเบิ่งความงามมันซื่อๆจ้ะอันนี้งามหลายอีหลี <laughs> งามแต่กินบ่ได้จ้าซุมนั้นกำลังอ่าออกกำลังจูมจ้ะดอกนี้ก็กำลังจูมจ้ะกำลังออกดอกบานจ้ะเนี่ยงามคักจับกล้องกับมือสั่นๆอันเหลืองๆอันจูมเหลืองๆอันกันฮ้องก็พ่นดินจ้ะฮ้องก็พ่นดินงามคัก ให้มันงามธรรมชาติของมันอยู่นี่แหละเนาะค่ะเนาะ บ่แตะบ่ต้องมันให้มันงามสำหรับพวกนกพวกกานะจ๊ะเนาะ พวกแมลงต่างๆมาชมมา มามาจับมาตอมนะจ๊ะ ปล่อยไว้จั่งซี้แหละเนาะค่ะเนาะ งามหลาย เอาสิพาย่างต่อไปเด้อค่ะเด้อ ไปเบิ่งเห็ดกุลแมน <laughs> สิเอามาเอาเห็ดกุลแมนไปเฮ็ดกินจ้า <laughs>